สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูง่ายๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ Rung Tips จะทำข้าวผัดลาบไก่ทอดค่ะ ข้าวผัดลาบไก่ทอดเป็นอาหารที่มีรสชาติอร่อยแล้วก็ส่วนผสมก็ไม่เยอะนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำการหมักไก่ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะหมักไก่เราก็จะเอากระดูกออกก่อนนะคะ เราจะหมักไก่โดยใช้ผงปรุงลาบน้ำตกนะคะ ใส่ผงปรุงลาบน้ำตก1ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าผงปรุงให้เข้ากับเนื้อไก่นะคะ เราหมักไก่กับผงปรุงไว้15นาทีนะคะ ใช้หอมแดง10หัวนะคะ แล้วก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หลังจากนั้นเราแบ่งหอมแดงซอยออกมาประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เอาไว้สำหรับใส่ในข้าวผัดค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมัน ลงสำหรับทอดนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็นำไก่ลงทอดค่ะ พอเราทอดไก่เป็นสีเหลืองน้ำตาลแล้วนะคะ ไก่ก็จะสุกแล้วนะคะ เราก็เอาออกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจียวหัวหอมกันนะคะ นำกระทะตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลาง พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่หอมลงไปเจียวนะคะ พอหอมเหลืองนะคะ เราก็ตักออกส่วนหนึ่งนะคะ เอาไว้สำหรับโรยหน้าค่ะ แล้วอีกส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับผัดนะคะ ทีนี้น้ำมันเยอะเกินไปเราก็ตักน้ำมันออกค่ะ เราเหลือน้ำมันไว้1ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำข้าวลงผัดเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลาบ1ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการผัดให้เข้ากันค่ะ พอเราคนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ ใส่หอมแดงที่เราเหลือไว้1ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ พอเราผัดเข้ากันดีแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลือกการแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ โรยผงรสลาบลงบนไก่อีกเล็กน้อยนะคะ โรยผักชีค่ะ โรยหอมเจียวค่ะ ใช้แตงกวาเป็นเครื่องเคียงนะคะ ถ้าชอบทานเผ็ดนะคะ ก็เพิ่มพริกป่นได้นะคะ ตอนนี้ข้าวผัดลาบไก่ทอดก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ